คลิปนี้นะคะจะมาแจ้งข่าวของสาวๆ blackpink ค่ะ ที่พรุ่งนี้พวกเธอค่ะจะไปออกรายการ Jimmy Kimmel สรุปว่านะคะทั้ง สี่ สาวค่ะจะไปอัดรายการตอนตีสี่ครึ่งก่อนนะคะ แต่ว่ารายการค่ะจะเอามา on air ตอนประมาณ สิบโมงครึ่งไทยนะคะ ส่วนลิงก์ในการดูไลฟ์เนี่ยตอนนี้แอดยังไม่มีค่ะ ต้องรอนะคะตอนรายการเอามาออกอากาศก่อนเนาะก็แนะนำค่ะว่าสามารถไปกดติดตามช่อง YouTube ของเขาเอาไว้ได้นะคะ ส่วน วาย จี ค่ะมีการแจ้งว่า blackpink ค่ะมีตารางการออกรายการวิทยุในอเมริกาเนี่ยอีกหลายรายการอยู่นะคะ คิดว่าที่เงียบหายไปในวันนี้เนี่ยคือยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวของพวกเธอนะ ก็อาจจะเป็นว่ากำลังทำงานอยู่ก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชม ซึ่ง วาย จี ค่ะบอกว่านอกเหนือจากการแสดงโชว์นะคะใน Jimmy Kimmel เพลง Shut Down แล้วเนี่ย พวกเขาค่ะก็มีการวางแผนนะที่จะให้ blackpink ค่ะได้เข้าหาแฟนๆท้องถิ่นด้วยวิธีที่มัน friendly มากขึ้นนะคะ ผ่านการออกอากาศนะคะ ผ่านรายการอีกหลากหลายนะคะจำนวนการออกอากาศทางวิทยุเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะรวมอยู่ในการคำนวณ Billboard Hot ร้อยด้วยเหมือนกัน จึงคาดว่า blackpink ค่ะจะมีผลลัพธ์ที่ดีนะคะ หลังจากนี้ค่ะ ก็สรุปนะคะ นอกจากงานของจิมมี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่ะก็จะได้เจอกันกับสาวๆ blackpink อีกหลายงานอยู่เหมือนกันอ่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะตีสี่ครึ่งนะคะ วันนี้ค่ะ สาวๆจะไปอัดรายการนะ ส่วน สิบโมงครึ่งค่ะ ถึงจะ on air ออกอากาศนั่นเองนะคะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า